อ่า
ไม่เป็นไร
ลองหน่อยอ่ะโชคลองหน่อยอ่ะโชคลองเพียวก่อนเปล่า ไม่เพียวเหรอ เพียวไหม เพียวก่อนดิ เพียวก่อน
เหี้ย
เหมือนอาเหนือเหมือนอาเหนือเขารีบแล้วเนี่ย <laughs> เขาเท เขาเทปั๊บเลยอ่ะ
หมดเดี๋ยวหมดจะไปซื้อใหม่
เฮ้ย ได้ feel อีกอาเหนือได้ feel
กินแล้วมีความสุขทำไปซิโอ้
จุ๊ก ครับ จุกกู้ดีกว่าไปเลี้ยงสาวคาราโอเกะใช่ไหมเหนือคำคม
ย มีความสุข
นี่คำคมของอาเหนือ เรากินเหล้าจะหมดเปลืองเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะเรากินในกลุ่มของเราดีกว่าไปเลี้ยงสาวคาราโอเกะนี่ <laughs> สาวคาราโอเกะมันเป็นใครก็ไม่รู้อาเหนือพูดอย่างนี้ตอนนี้เรารู้จักกันหมดเรากินได้อ่า เอาโชคเร็วเร็วเอาเร็วเอาโชคเร็ว โอ้โหนี่เขาเป็นฝ่ายไอ้นั่นน่ะ engineer นั่นน่ะเขาเป็นฝ่าย engineer น่ะเขาเคลื่อนย้ายลำโพงตลอดเวลา
เริ่มเริ่มดีไม่เงียบแล้ว
<laughs>
เป็นไงเมื่อกี้มันก็สะดุดอะไรสักอย่าง
อืมเริ่มดีแล้ว
อ่ะเอาเอา เอา
นี่ไงตั้งนี่ไงตั้ง
ชิมหน่อย
โอ้โหขอบคุณค่ะ
จะได้บอก
โอ้พี่ผมกินได้
เร็วจะถ่ายคลิปอยู่เร็วจะได้จบคลิปหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงโอเคไหม
กาแฟหอมกาแฟ
แหมอันเหนือยังยืนยันว่าของกาแฟ อ่าดูนะ
เก้าสองเลยจะติดใจเหรอ
เหล้าสเปนกินแล้วมันมีเซ็กขึ้นมาในเส้นเลย
นี่ ฮะกินแล้วมีเซ็กขึ้นมาในเส้นเลยเหรอ
ในเส้นเลยครับผม
เอา yes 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 อ๋อสเปน free sex เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรออะไรเป็นประเทศอะไร
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วจะไปแล้วเอาอร่อยไหมให้กี่
เพลงไงตกลงเพลงจะได้ไหม
ให้กี่คะแนน
ขออีกรอบขออีกรอบแล้วกันมันขาดเกินเกินขอเต็มเต็มจอเลยตรงนี้ แล้วมีพีอีกรอบหนึ่ง
ได้กลับไปเดี๋ยวรอแป๊บ
เล่าอันนี้เหนือให้กี่คะแนนเล่าอันนี้
อะไรคะ
อันนี้เหนือให้เล่าอันนี้กี่คะแนนเต็มสิบอันเหนือให้กี่คะแนน
โอ้ยให้สิบคะแนนเลย
ให้สิบคะแนนเต็มอาโชคให้กี่คะแนน
สิบคะแนนเต็มครับผม
สิบคะแนนเต็มครับผมโอเค
โอเค
อาเหนือบอกว่ามันตระกูลอะไรนะอา
เธอมาตุเรนเธอมาตุ
เธอมาเธอมาตูเลนโอ้อันนี้เป็นศัพท์ใหม่ต่อไม่เคยได้ยินเลย
เมื่อกี้นะ
ตระกูลเธอมาตูเรน
ขวดหนึ่ง ร่วมสองพัน
อ๋อตระกูลอาเหนือกินมา
ซื้อมากินแล้วถึงเอามากินแล้วกับเพื่อนพี่
ร่วม อันนี้ร่วมสองพันร่วมสองพัน
ใครอ่ะ
เป็นบุญปากแท้ๆตระกูลเหล้าตระกูลเทอร์มาตูเลน
ยกไปสามขวดนะขวดหนึ่ง พันพันเก้าห้าสิบไปกินไปกินกับเพื่อน
อืม อันนี้แบบเพียวๆ ตูเลนเป็นป่า
มันมันดูใหญ่เลยมันมันอะไรสเปนสเปนเว้ยสเปนจริงๆมันบอกว่า
เป็นเมดของ อาร์วีฟาร์มได้ครับผม
ก็กินกันมาเดี๋ยวว่าหมดขวดอะอะแต่ขอโทษนะ
<laughs> ไม่เกี่ยว
เราเรายังมี
อ่า
หลังอีกมันไม่รู้ไงมาไปสองขวด
ดีนะ แต่ต้องบอกว่าอุ้ย มันมีกลิ่นแบบกลิ่นกาแฟกลิ่นคาราเมลจริงกินแบบเพียวๆนะ
สองขวดสี่พันพอนิดนึงใช่ไหมอ่าหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวกินใหม่
แต่ต้องบอกเพื่อนๆว่าการดื่มสุราทำให้เมาแล้วก็ขับรถไม่ได้นะ
เดี๋ยวเปิดมา ขวดไม่ทิ้งนะขวดโชยนะเก็บขวดโชยนะ
โอเคไหมเด็กต่ำกว่ายี่สิบคนได้รับคำแนะนำ
เพราะแม่งไม่เคยกิน